ไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็ต้องได้ด้วยกล ไม่ได้ด้วยมนต์ก็ต้องได้ด้วยคาถา หลายคนคงได้ฟังสุภาษิตนี้มาแล้วนะคะ ในวันนี้เนี่ย ดิฉัน มายทาม คณพศ จะเล่าให้คุณฟังว่าเสน่ห์ยาแฝดคืออะไร การทำเสน่ห์ในบ้านเรานั้นมีหลายอย่างมาก ทั้งที่เป็นสายขาวและสายดำ นิยมทำมากันตั้งแต่โบราณ แม้ในยุคนี้ก็ยังมีให้เห็นอยู่มากมาย อย่างที่เราเห็นกันตามข่าวต่างๆ มีทั้งที่สามารถใช้ได้จริงๆ และทำไม่ได้จริง หลายคนคงจะเคยได้ยินการทำเสน่ห์ยาแฝด การทำน้ำมันเสน่ห์ การทำน้ำมันพาย หรือว่าการผูกจิตผูกดวงวิญญาณ เพื่อให้คนที่เราต้องการมารัก วิธีการแบบนี้ ถือว่าเป็นการทำที่มีอันตราย ทั้งต่อตัวผู้ที่ทำ และคนที่โดนทำของใส่ ส่วนมากจะเป็นของเขมร ที่เขาว่ากันว่าแรงที่สุด เราลองมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับผงเสน่ห์ยาแฝดกันดูบ้างนะคะ เผื่อใครที่กำลังคิดจะทำ หรืออยากจะไปหามา จะได้คิดให้ดีเสียก่อน ว่ามันมีผลดีและผลเสียอย่างไร รวมถึงมีอันตรายอย่างไรบ้างในการทำ เสน่ห์ยาแฝด คือยาที่เอาไว้สำหรับให้คนกิน ส่วนใหญ่จะเป็นคนที่เราต้องการ หรือคนที่เรารัก คนที่เราชอบ อยากจะให้เขามาเป็นของเรา สามารถที่จะทำได้ทั้งชายและหญิง เช่น ผู้หญิงทำใส่ผู้ชายก็ได้ หรือผู้ชายจะทำใส่ผู้หญิงก็ได้ ส่วนคนที่เป็นเพศที่สาม ดิฉันมิอาจแน่ใจว่าจะทำได้หรือเปล่า เพราะไม่มีในตำราเขียนไว้นะคะ ใครก็ตามที่ได้กินเสน่ห์ยาแฝดเข้าไปแล้ว จะรู้สึกรักและหลงคนคนนั้นแบบงูหัวไม่ขึ้น จะไม่เจ้าชู้กับใครอีกทั้งสิ้น จะรักอยู่กับคนนั้นแค่คนเดียว การทำผงเสน่ห์ยาแฝดนั้น จะเอาของสองสิ่งมาผสมกัน จะเป็นของที่มีอยู่ในร่างกายของที่อยู่ในร่างกายของผู้หญิง หรือว่าอยู่ในร่างกายของผู้ชายที่เราต้องการ จากนั้นจะเอายาที่ได้จากการผสมไปให้คนที่เราชอบกิน แล้วก็จะได้ผลอย่างที่ได้บอกไปค่ะ โดยผู้ที่โดนทำเสน่ห์ใส่นั้น ก็จะมีผลเสียตามมาเหมือนกัน เช่น ทำให้หน้าตาดูเศร้าหมอง ไม่สดใส และจะหลงไหลอยู่กับคนที่ทำใส่เท่านั้น และหากอยากจะแก้การทำเสน่ห์ใส่นั้น เราก็ต้องกินยาแก้ หรือไม่ก็ต้องอาบน้ำมนต์ ถ้าจะให้ดีที่สุดก็ต้องบวช สำหรับใครที่อยากจะทำเสน่ห์ยาแฝดกับคนอื่น ก็อยากจะเตือนเอาไว้ว่า มันเป็นการกระทำที่บาปมาก เพราะเหมือนเป็นการบังคับจิตใจ บังคับจิตวิญญาณของเขาให้มาเป็นของเรา และคนโบราณเขาว่ากันเอาไว้ว่า คนที่ทำผงเสน่ห์ยาแฝดใส่คนอื่นนั้น เมื่อตายไปหากว่าเป็นผู้ชายจะกลายไปเป็นผีกระหัง และถ้าผู้หญิงทำตายไปก็จะได้กลายเป็นผีกระสือ เพราะท่านว่าการกระทำแบบนี้มันเป็นบาปอกุศลอันใหญ่หลวง ค่ะ และนี่ก็จบกันไปแล้วนะคะ สำหรับเรื่องของเสน่ห์ยาแฝด อย่างไรก็ตาม ดิฉันอยากจะเสริมว่าการที่เราทำให้คนอื่นเนี่ยมารักเราแบบไม่ใช่วิธีด้วยความสุจริตเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นการใช้กำลังบังคับเขามาเป็นของเรา หรือว่าการใช้คาถาใช้เสน่ห์ยาแฝดอะไรพวกนี้นะคะ มันเป็นการที่ไม่น่ายกย่องเอาซะเลย การที่เราจะทำให้ใครสักคนมารักเราเนี่ย เราก็ต้องใช้ความพยายาม ทุ่มทั้งกำลังกายและกำลังใจ เมื่อกี้เนี่ยเราได้พูดถึงมุมมองของไสยศาสตร์ไปแล้ว ทีนี้เราลองไปฟังมุมมองของจิตวิทยาสมัยใหม่กันดูบ้างนะคะ เขาว่ากันว่ามนุษย์เราเนี่ยจะถูกรักเพราะว่าเป็นตัวของตัวเองนะคะ ฟังตรงนี้ให้ดีเลย เพราะว่าคนที่สร้างภาพหรือว่าไม่เป็นตัวของตัวเองเนี่ย ถึงแม้จะได้คบกันนะ ยังไงอะสักวันหนึ่ง มันก็ต้องทะเลาะกันและเลิกกันอยู่ดี เพราะว่าเวลาที่คบกันนานๆไป เราก็จะแสดงความเป็นตัวเองออกมาให้อีกฝ่ายได้เห็น การฝืนความเป็นตัวเองเพื่อให้ใครสักคนรู้สึกพึงพอใจเนี่ย ไม่ใช่ทางออกหรือวิธีการที่ดีเท่าไหร่นัก เพราะนอกจากคุณจะไม่ได้ในสิ่งที่คุณต้องการ คุณอาจจะไม่มีความสุขในการใช้ชีวิตอีกด้วย เพราะว่าความปลอมที่คุณสร้างขึ้นมาเนี่ย มันหันกลับมาทำร้ายตัวคุณเอง ดังนั้นการเป็นตัวของตัวเองในแบบธรรมชาติ โดยไร้ซึ่งการปรุงแต่งใดๆเนี่ย มันจึงเป็นสิ่งที่สามารถช่วยทำให้อีกฝ่ายเนี่ยสัมผัสได้ถึงความจริงใจจากคุณ และอาจเป็นส่วนสำคัญที่จะทำให้ช่วยประคับประคองความสัมพันธ์ให้ยาวนานยิ่งขึ้นนะคะ และในบางครั้งความสัมพันธ์ของคนสองคนเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ต้องการอะไรมากไปกว่าความสบายใจ อืม เรื่องนี้เนี่ยสำคัญมากๆเลยนะคะ เราคงเคยได้เห็นคู่รักที่โอ้ยรักกันหวานดูดดื่มปานจะกลืนกิน แต่ก็ต้องมาเลิกกันในเวลาอันรวดเร็ว ในขณะที่อีกคู่นึงเนี่ยก็ดูไม่ได้หวานไม่ได้โรแมนติกอะไร แต่ว่าสามารถคบกันได้อย่างยาวนาน ความลับคืออะไรรู้ไหมคะ เรื่องเบสิกในความสัมพันธ์ นั่นก็คือความสบายใจนั่นแหละค่ะ สังเกตนะคะ เวลาที่เราอยู่กับคนที่ทำให้เราสบายใจเนี่ย เราจะรู้สึกอยากอยู่กับคนคนนั้นนานๆ เราจะรู้สึกปลอดภัย เราจะรู้สึกเป็นตัวของตัวเอง ดิฉันขอฝากคำคมหนึ่งเอาไว้นะคะ นั่นก็คือ อย่าเลือกอยู่กับคนที่เร่าร้อนเหมือนไฟ แต่จงเลือกอยู่กับคนที่อบอุ่นเหมือนกับลมหายใจที่ขาดไม่ได้ เหตุผลข้อต่อมาเนี่ย ว่าทำไมเราต้องเป็นตัวของตัวเอง เหตุผลก็เป็นเพราะว่าคุณสามารถสร้างรอยยิ้มได้มากกว่านั่นเองค่ะ บางทีเนี่ยความสัมพันธ์ระหว่างคนสองคนก็อาจจะเต็มไปด้วยความไม่เข้าใจเสียส่วนใหญ่ เพราะด้วยลักษณะนิสัยที่แตกต่างกันออกไป ในบางคู่เต็มไปด้วยการใช้แต่อารมณ์มากกว่าการที่จะปรับจูนเข้าหากันด้วยเหตุและผลที่ดีมากพอ ซึ่งถ้าหากคุณเป็นคนที่ใช้เหตุผลมากกว่าความงี่เง่าที่มีอยู่เนี่ย ก็จะสามารถสร้างรอยยิ้มให้เขาได้มากกว่าคราบน้ำตานะคะ เหตุผลต่อมา การเป็นตัวของตัวเองเนี่ย มันทำให้คุณรู้สึกว่าตัวเองมีค่า บ่อยครั้งที่คนเรามักจะรู้สึกหมดศรัทธาในตัวเอง เพราะเริ่มที่จะท้อแท้หรือแสดงความอ่อนแอให้กับสิ่งที่กำลังเผชิญหน้าอยู่อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ คนที่ไม่เป็นตัวของตัวเองหรือว่าไม่เห็นคุณค่าในตัวเองเนี่ย เขาจะรับมือกับสถานการณ์แบบนี้ได้ยากมาก แต่คนที่เป็นตัวของตัวเองเนี่ย เขาจะมีความสามารถในการมองเห็นคุณค่าของตัวเอง แม้ในวันที่เขาอ่อนแอ มีคำคมหนึ่งที่ดิฉันได้เขียนเอาไว้ในเพจนะคะ และอยากจะให้ทุกคนเนี่ยได้ฟัง การเสียใครสักคนที่ไม่ได้ชอบในตัวตนของเรา มันก็แค่การเสียคนคนหนึ่งไป แต่การสูญเสียความเป็นตัวเองคือการสูญเสียทุกอย่าง บางครั้งเราก็ต้องยอมเสียใครบางคน เพื่อที่จะได้กลับมาเป็นตัวของตัวเองอีกครั้ง สำหรับวันนี้ดิฉัน มายทาม คณพศ ต้องขอตัวลาคุณผู้ฟังไปก่อน แล้วพบกันใหม่ใน อี พี ถัดไป ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีค่ะ